สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในเรื่องพระมหากษัตริย์นะคะก่อนที่เราจะเรียนนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือสังคมมาไว้ให้พร้อมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องพระมหากษัตริย์กันค่ะ ค่ะ พระมหากษัตริย์ก็คือผู้ปกครองแผ่นดินให้เกิดความสงบสุข ชาติไทยทรงมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศมาแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน พระองค์ทรงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งปวง ทันไหมคะ เราจะไปอย่างช้าๆเนาะ ทีนี้มาดูพระมหากษัตริย์สมัยรัตนโกสินทร์ในอดีตนะคะ นักเรียนดูตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 จนถึงปัจจุบันของเราก็คือรัชกาลที่ 10 นะคะ พระมหากษัตริย์รัชกาลปัจจุบันจะอยู่ทางด้านขวามือของนักเรียนนะคะ คนไทยทุกคนนะคะควรสำนึกและเทิดทูนพระมหากษัตริย์ไทย โดยการแสดงความเคารพต่อพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทั้งต่อหน้าพระพักตร์หรือเครื่องหมายแทนพระองค์เช่น พระบรมฉายาลักษณ์ก็คือภาพถ่ายนะคะ เป็นภาพถ่ายเขาเรียกว่าพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ แล้วก็พระบรมสาธิสลักษณ์ก็คือภาพวาดนะคะ ถ้าเป็นภาพวาดนะคะ เราจะเรียกว่าพระบรมสาธิสลักษณ์ แล้วก็ธงมหาราช และเมื่อได้ยินเสียงเพลงนะคะสรรเสริญพระบารมี เราจะต้องทำความเคารพนะคะ เมื่อนักเรียนเตรียมหนังสือแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 133 เราจะมาดูเพลงสรรเสริญพระบารมีกัน เปิดให้เจอนะคะ หน้า 133 นะคะ เอาคุณครูรอนักเรียนแป๊บหนึ่งนะคะ คนไหนที่เจอแล้วเปิดเจอในหน้าที่ 133 มันจะเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ เจอแล้วนักเรียนเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ พร้อมไหมคะลูกมือชี้เลยค่ะ ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศีระกราน นบพระภูมิบาล บุญยดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามินทร์ พระยศยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอบันดาล ทะประสงค์ใด จงสฤษดัง หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัยชโย ยังไงคะ ทันไหมลูก ทันไหมคะ เอาอีกรอบหนึ่งไหมอ้าวสำหรับคนที่ยังไม่ทันเอาอีกรอบหนึ่งเนาะ เอาชี้ตามเลยค่ะ